เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ
เรากำลังจะไปกินหม่าล่าแม่บอกว่าไปกินหม่าล่าสเต็กเกอร์น้ำใสไฟระวังเหยียบ
มาก็จะเจอร้านนี้เลย อีอีจ๋าสุกี้หม่าล่านะคะ เด็กๆบอกว่าอยากกิน
เอาน้ำใส
นี่ไงน้ำใสร้านนี้คนเยอะนะ ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง ของมาม่าเป็นหม่าล่านะคะ ส่วนของเด็กๆเป็นซุปกระดูกหมูนะคะ นี่หน้าตาน่าทานไหม แล้วก็แบ่งชามเล็กให้น้องผิงอันเขานะคะ ค่อยๆเติมนะคะ
ทำไมหน้าของมันเป็นสีแดงเสือ
อ้ำ ค่ะทานกันอิ่มแล้วนะคะ หม่าล่าขีดละ สามสิบ บาท น้ำจิ้ม สิบ บาทนะคะ วัตถุดิบดีอร่อยค่ะ อีจาสุกี้หม่าล่าจรัญสนิทวงศ์สี่สิบเก้าค่ะ
อยากดูคลิปเรา กดติดตามช่องเรา Travel Kids Thailand ขอกำลังใจคนละหนึ่ง sub กระดิ่งกิ้งกิ้งสวัสดีค่ะ